ว่าแม่เอาให้กินเถอะ เทวดาก็ไม่มีทางใช้เงินได้
ราชการจังหวัดท่านจัดหางานจังหวัดนะคะแล้วก็ อีกหลายท่านนะคะแล้วนะคะก็ขอนำเรียนว่าจังหวัดแพร่ของเรานั้นประสบความสำเร็จเป็นอย่างดียิ่งในเรื่องของการจัดหางานและมอบงานนะคะสำหรับในโอกาสนี้นะคะจะเป็นการแสดงนาฏศิลป์ถิ่นล้านนา บัวงาม
คอเอาเกสี ศิระของข้า ก้มกราบวันตา
งาน ประเพณีไหว้พระพุทธโกศัยสิริชัยมหาสักยมุนีและ งานส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชาประจำปี 2568 ล้านบาทนะครับให้ทางสำนักงานวัฒนธรรมนะครับได้ไปดำเนินการในการจัดหาผู้รับจ้างมาในการที่จะเสริมต่อเรื่องของการที่เราจะอนุบำรุงพระพุทธศาสนาและอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของชาติให้ดำรงอยู่ไปจนชั่วลูกชั่วหลานนะครับซึ่งในส่วนของจังหวัดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่วัดพระบาทมิ่งเมืองแห่งนี้วัดพระธาตุช่อแฮหรือวัดอื่นๆนะครับซึ่งจะมีการจัดงานในจังหวัดนั้นนะครับก็มีค่อนข้างที่จะจำกัดปีหนึ่งก็ประมาณ200กว่าล้านบาทนะครับ มันก็มีถึงท่ามกลางไฟตามธรรมชาตินั่นก็คือแสงจากดวงดาวหรือแสงจากพระจันทร์ มันคงไม่ปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับแต่ในส่วนของจังหวัดเองนะครับก็งานของศาสนานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานวัฒนธรรมนะครับก็จังหวัดเรายินดีในส่วนนี้นะครับก็ขออนุญาตกล่าว
ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ พร้อมด้วย คณะผู้ครบทั้ง7วัน นะ ประการที่2เพื่อรักษา ธรรมเนียมประเพณี กิจการท่องเที่ยวของจังหวัดแพร่ และ4เป็นการ สร้างความรักสามัคคี ของคนจังหวัดแพร่ ทุกภาคส่วน ทุกองค์กร อันนี้วัต
ผู้ร่วมแถลงข่าว หัวหน้าส่วนราชการ ผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกสาขาค่ะ ในส่วนของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่นะคะ ในปีงบประมาณ 2568 นะคะ ก็ได้รับ มอบหมายนะคะจากจังหวัดแพร่นะคะ ให้ดำเนินการตามโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และพัฒนาการตลาดเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะคะ โดยท่องเที่ยววิถีแพร่นะคะไหว้พระพุทธโกศัยสิริชัยมหาสักยมุนีนะคะ โดยได้กำหนด
ข่าว ท่านหัวหน้าส่วนนะครับ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านครับ ในงานครับต้องบอกว่าเป็นงานที่อยู่ในปฏิทินการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็อยู่ในแผนปฏิบัติการของการท่องเที่ยวประเทศไทย นะครับต้องนำเรียนนะครับว่าความพร้อมในเรื่องของ หน่วยงานนะครับ โดยเฉพาะผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวส่วนหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่า ต้องขอบคุณนะครับในหลายๆกิจกรรมที่เกิดขึ้นในจังหวัดแพร่ โดยเฉพาะการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว ซึ่ง
พระพุทธโกศัย มหาสักยมุนีนะครับสิริชัยมหาสักยมุนีครับ เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดแพร่นะครับ เป็นที่เคารพนับถือศรัทธาของชาวจังหวัดแพร่ นักท่องเที่ยวทั้ง ชาวไทยและต่างประเทศที่ มีผู้เคารพนับถือมากมายนะครับ ทำให้ มีนักท่องเที่ยวเมืองนี้อยู่มากมายสม่ำเสมอนะครับ ส่วนการจัดงานในครั้งนี้นะครับ ก็จะมีผล
ในปีนี้นะเป็นการจัดงาน ร่วมกันหลายๆภาคส่วน ภายใต้หลักการ บวรนะซึ่งประกอบด้วยทั้งภาคประชาชน ภาคเอกชน และส่วนราชการส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งมีส่วนในการจัดงานประเพณีไหว้พระพุทธโกศัย ในครั้งนี้นะครับ
ก็ขอเจริญพรคณะศรัทธาญาติโยม ทั้งชาวแพร่และ ต่างจังหวัดทั่วไทย ทั่วประเทศ และก็ทุกภาคส่วนราชการ ได้มาร่วมกันด้วยความรักความสามัคคี ในการจัดงานในปีนี้ ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง งานประเพณีหลวงพ่อ แล้วตรงกับสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในวันสำคัญสากลของโลกคือวันวิสาขบูชา เป็นวันคล้ายวันประสูติ ตรัสรู้และเสด็จดับขันธปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พุทธบริษัททั้งหลาย จำต้อง เข้าวัด ทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์เวียนเทียนปฏิบัติธรรมเจริญจิตภาวนา ดังนั้นงานประเพณีของหลวงพ่อ ปีนี้ก็ขอเชิญชวนทุกภาคส่วนทุกท่านทุกคน มาร่วมชมขบวนแห่ในวันที่ 5 ทั้ง 13 ขบวน 8 นอกจากนั้นวันที่ 6 ถึงวันที่ 10 ยังมีขบวนแห่หัววัดวันละ 5 หัววัด นะ และวันที่ 11 วันสุดท้ายเนี่ย มีพิธีทำบุญตักบาตรเช้า นะแล้ว ก็มีกิจกรรมสรงน้ำ หลวงพ่อพระพุทธโกศัยสิริชัยมหาศากยมุนี รอยพระพุทธบาทพระธาตุมิ่งเมืองหลวงพ่อพุทธมิ่งขวัญเมือง นะเป็นประจำ นอกจากนั้นเชิญท่านทั้งหลาย มาชมกิจกรรม นะในแต่ละวันแต่ละคืนทุกวันทุกคืนทั้งภาคกลางวันและกลางคืน นะฟังเทศน์มหาชาติ ทุกวัน นะและ มาจับจ่ายซื้อของ นะในงาน นะ หลายๆสิ่งหลายอย่าง ก็จะทำให้นะเศรษฐกิจของเราที่ว่าไปแล้วเนี่ยได้ดีขึ้น เศรษฐกิจการท่องเที่ยว นะแล้วก็แสดงออกถึงความรักสามัคคีของคนเมืองแพร่โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ร่วมกันจัดงานทุกภาคส่วนดังที่ท่านผู้ว่าและผู้ร่วมแถลงข่าวหลายท่านทุกท่านได้พูดตรงกัน ก็คือเราจัดงานด้วยความร่วมไม้ร่วมมือทุกภาคส่วน ก็คือทั้งวัด ทั้งส่วนราชการ ทั้งภาคเอกชน และประชาชนทั่วไปนะได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมในคราวครั้งนี้ ก็คิดว่างานประเพณีปีนี้นะจะยิ่งใหญ่ มากกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุการ ขอบคุณขอบใจ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ และผู้ร่วมงานทุกภาคส่วนทุกท่านทุกคน โดยแม่งานกองงานเลขาวัฒนธรรมจังหวัดแพร่นะก็สนองงานเลขานะในการจัดงานโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธาน แล้วก็คณะกรรมการทุกท่านทุกคน ขอเจริญพรขอบคุณผู้สื่อข่าวทุกสำนักนะขอช่วยประชาสัมพันธ์กิจกรรมงานหลวงพ่อพระพุทธโกศัยประจำปี 2568 ให้เต็มที่ และก็ขอความร่วมมือทุกภาคส่วนทุกท่านทุกคนทุกหน่วยงานนะในการจัดงานในคราวครั้งนี้นะหากอย่าให้มีปัญหาอุปสรรคใดๆเกิดขึ้น หากแม้นว่าสิ่งละอันพันละน้อยนะมันจะดูมีก็อย่าให้มี ขอให้ เห็น นะแก่ประโยชน์ส่วนรวม เนาะก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และวัดวาอารามสังคมนะจังหวัดแพร่ของเราให้สันติสุขนะดังที่ คำ ขวัญประจำจังหวัดว่า หม้อห้อมไม้สัก ถิ่นรักพระหล่อ ช่อแฮสีเมือง ลือเรื่องแพะเมืองผี คนแพร่นี้ใจงาม เพราะฉะนั้นเราก็ขอยินดีต้อนรับ นักท่องเที่ยวทั้งภายในจังหวัดต่างจังหวัดทั่วประเทศไทยและทั่วโลกนะได้มาเที่ยวชมงานประเพณีนมัสการหลวงพ่อพระพุทธโกศัยสิริชัยมหาศากยมุนี และสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในวันวิสาขบูชา โลกวันสำคัญสากลของโลกประจำปี 2568 ในวันที่ 5 ถึง 11 พฤษภาคม 2568 โดยทั่วกันขอเจริญพร
ขอขอบพระคุณในความเมตตาของพระ
เรื่องของการเชิญชวนผมมีข้อคิด2การอยากจะฝากทุกท่านนะครับเมื่อกี้พวกเราได้พูดกันไปแล้วนะครับว่ามันมีเรื่องของการประชาสัมพันธ์อะไรมากมายมีทั้งป้ายคัทเอาท์มีทั้งขึ้น Facebook อะไรต่างๆนะครับส่วนใหญ่แล้วเราจะมองว่าเอ๊ะมันก็เป็นเรื่องของส่วนราชการนะเราไม่เกี่ยวกับเรานะครับผมอยากให้ลองเปลี่ยนแนวความคิดเป็นเรื่องของพวกเราบ้าง นะครับพวกเราที่เป็นคนที่อาศัยอยู่ในจังหวัดแพร่นะครับช่วยกันเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ออกไปนะครับให้พี่น้องที่อยู่ในต่างจังหวัดหรืออยู่ทั่วประเทศเนี่ยได้รู้ว่าเอ๊ะจังหวัดแพร่เรากำลังจะมีงานเป็นงานที่น่ามาเที่ยวอยากให้ทุกคนว่าเป็นเรื่องของเราเป็นเรื่องของเราเป็นเรื่องของเราเศรษฐกิจของเรามันจะดีหรือไม่ไม่ได้อยู่ที่ผมไม่ได้อยู่ที่ผู้ร่วมรายการนะครับไม่ได้อยู่ที่หัวหน้าส่วนราชการแต่อยู่ที่คนแพร่ ท่านจะมองว่าเรื่องของจังหวัดแพร่เป็นเรื่องของท่านหรือไม่ อันที่สองที่ผมอยากจะฝากไว้ในทุกเวทีที่ผมไปพูดความเป็นเจ้าบ้านที่ดีครับ นั่นคือสิ่งสำคัญอยากให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วประทับใจพวกเราต้องรักษามาตรฐาน นะครับสินค้าเราเคยขายราคา100 บาทแม้ว่าจะเป็นช่วงฤดูการท่องเที่ยวเราก็ควรจะอยู่ที่100หรือจะเพิ่มขึ้นก็สัก10 บาท20 บาทแต่ไม่ใช่เพิ่ม3เท่าตัววันก่อนมีพรรคพวกผมมาบอกอยากจะมาซื้อเสื้อหม้อห้อม ถามว่าปกติเสื้อหม้อห้อมตัวเท่าไหร่บอกว่าตัวประมาณ500นะ ถ้าสวยๆหน่อยก็อาจจะตัวละพันบอกว่ามีคนขาย 1,500 นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็อยากจะฝากไว้นะครับว่า อยากให้มองว่าทุกเรื่องที่มันมีการจัดกิจกรรมขึ้นภายในจังหวัดเป็นเรื่องของพวกเรา เราต้องในฐานะคนจังหวัดแพร่เราต้อง มีความเป็นเจ้าบ้านที่ดีรู้จักการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยกันนะครับในส่วนของเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับก็เชิญชวนต้องขอบอกเลยว่าผมคิดว่ากิจกรรมครั้งนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่นะครับประจำปีนะครับ 2568 อีกกิจกรรมหนึ่ง ซึ่งในการจัดกิจกรรมครั้งนี้เรามีความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกภาคส่วน เราอยากให้กิจกรรมที่จัดขึ้นนะครับ เป็นกิจกรรมที่ได้ เผยแพร่ นะครับ ออกไปยังพี่น้อง นะครับ ประชาชนทั้งประเทศไทย รวมถึงอาจจะไปถึง ต่างประเทศด้วยก็ได้นะครับ อย่างกรณีของถ้ำผานางคอยของเราเนี่ยตอนนี้ดังถึงเกาหลีกับญี่ปุ่นแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อเร็วๆนี้องค์การทีเซปองค์การจัดงานประชุมและนิทรรศการ ระหว่างประเทศเนี่ยได้ขอข้อมูลจังหวัดแพร่นะครับ ก็ได้รับความกรุณาจากท่านประธานหอการค้าส่งข้อมูลมาให้เรียบร้อย ซึ่งเขาจะไปจัดรถโชว์ในต่างประเทศนะครับ ซึ่งในส่วนนั้นก็จะมีจังหวัดแพร่ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะต้องไปเลือกก่อนนะครับ ว่าจะ โปรโมทในส่วนไหน นี่คือสิ่งที่ทางราชการเราพยายาม ที่จะดำเนินการนะครับ ก็ต้องขออนุญาตกราบเรียนครับ ท่านที่ ยังไม่รู้จะไปไหนในช่วงวันที่ 5 ถึง 11 นะครับ ในช่วงวิสาขะนะครับ ท่าน เชิญชวนท่านมาเที่ยวที่จังหวัดแพร่ ท่านจะได้พบกับกิจกรรมวัฒนธรรมอันดีงามนะครับ สมกับเป็นเมือง ต้นทางสำหรับการเข้าสู่ประตูล้านนานะครับ เราเป็นจังหวัดต้นทางเป็นประตูสู่ล้านนานะครับ ก็ขออนุญาตกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาร่วมในงานกิจกรรมครั้งนี้ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณท่านผู้เจ้าคณะจังหวัดแพร่นะคะที่ท่านได้ร่วมให้ข้อมูลในการแถลงข่าวในครั้งนี้ค่ะ เรียนเชิญท่านทัศนีดอนเนตรวั